สวัสดีครับ อยู่กับเกม Metal Slug นะครับ Awakening วันนี้จะมารีวิว Violet Hero สายบาซูก้านะครับ ทำไมตัวนี้เนี่ยเหมาะกับบาซูก้านะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ อันดับแรกนะครับ เมื่อเราพัฒนาตัวละครจนถึงได้ความสามารถตัวนี้นะครับ จะเพิ่มความเสียหายอาวุธถึง 40% ถ้าเป็นบาซูก้าจะเพิ่มความเสียหายถึง 60% รุนแรงเลยทีเดียวนะครับ อ่ะแล้ว core ที่เหมาะสมกับ Violet นะครับ Heyday Core นะครับ เมื่อศัตรูติดสถานะนะครับ damage ของ Violet จะเพิ่ม 8%หากเราใส่ครบ 4 ชิ้นนะครับ เมื่อ Violet อัปเกรดอาวุธจะเพิ่มความเสียหายถึง 30% นะครับ core ที่ 2 นะครับ Big John Core นะครับ เมื่อเราใส่ 2 ชิ้นเนี่ย เวลา Violet อัปเกรดอาวุธจะได้ค่าเจาะถึง 20%แล้วก็เมื่อใส่ครบ 4 ชิ้นเนี่ยจะพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นอีก 15% นะครับ core ที่ 3 นะครับ core รูปเรือดำน้ำสีแดงนะครับ 2 ชิ้นนี่จะเพิ่ม crit rate 12%แล้วก็ 4 ชิ้นเนี่ยเมื่อ Violet ปล่อย skill ลบนะครับ damage ครั้งถัดไปเนี่ยจะเพิ่มถึง 120%ซึ่งเอื้อต่อความสามารถของ Violet มากเลยนะครับ อ่ะมาดูกันต่อนะครับ อ่ะอันนี้ผมจะ test ในยักษ์ตะเกียงนะครับ ว่าการอัปเกรดอาวุธของ Violet เนี่ยเป็นยังไงนะครับ กดยังไง อ่ะกด skill 1ไปนะครับ เห็นไหมครับ เพิ่ม damage อาวุธ 11%แค่กด skill 1เนี่ย ก็อัปเกรดอาวุธละ ถึง 11%เลยทีเดียว เมื่อกดกลิ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นท่ายิงพุ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกครั้งหนึ่งครับ กด skill กลิ้งนะครับ อันนี้ไหมครับ ผลการอัปเกรด ของอาวุธฮีโร่นะครับ ตัวนี้เราก็ถึงใส่ core ให้มันเหมาะสมกับ Violet เพื่อดึงศักยภาพของตัว Violet ออกมาได้อย่างเต็มที่นะครับ ตัวนี้เนี่ยอัปเกรดอาวุธง่ายครับ แค่กด skill ปุ๊บก็อัปเกรดอาวุธละเพิ่มความสามารถเพิ่ม damage ละ อ่ะไปดูโหมดทดลองการใช้ Violet นะครับ เกมนี้ดีนะครับ ถึงแม้เรายังไม่มีตัวละครเราก็สามารถกดเข้าไปทดลองเล่นดูก่อนก็ได้นะครับ ว่าเราชอบหรือไม่ชอบตัวนี้นะครับ อ่ะเริ่มมาครับ กด skill กลิ้ง ยิงตุ้ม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  ก็ใช้ง่ายใช้ดีอยู่ครับ กด ulti นี่ถล่มทั้งกองทัพเลยครับ แบบเพลิน นี่ยิงตุ้มตุ้มตุ้ม ถ้ามี บ้องระดับ S นี่ Violet น่าจะโหดน่าดูนะครับ เพราะเป็นกระสุนติดตามหรือบ้องระดับเพชรนะครับปืนเพชรปืนเพชรนะฮะ แต่ณตอนนี้ช่วงที่เราได้มาแรกๆนะครับ เรายังพัฒนาความสามารถของไวโอเลตไม่ถึงไหนนะครับความดุดันอะไรของตัวละครนี้ก็ยังไม่เต็มที่ไม่เต็มศักยภาพนะครับมาดูใน PVP กันนะครับอันนี้ผม ลองเล่นดูนะครับ อัดมาดูบ้องผมก็มีแค่บ้องส้มนะครับก็ลองเล่นดู อ่ะเริ่มต้นมา ไลล่าตัวโปรดผมครับ นี่ปล่อย skill ไปไหนล่ะ <laughs> เริ่มต้นก็ปล่อยมั่วอีกละโอ้ติดนิสัยจากจีนนะเนี่ย <laughs> กดมั่วเกิน ตืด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 เพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งบุกเพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งบุก โอ้ยมาเป็นลูกซองเลย ตืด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 จ้าเอ๋ เอากระเป๋าไปกิน ไปไหนไปไหนเพื่อนไปไหนไปไหนอู้ย air strike air strike โอ้คนนี้มากับ air strike นะไม่ค่อยเจอ air strike เลยในไทยนี่ อยู่จีนยิ่งไม่เห็นเลย อ้ายแบตก็จะหมด อยู่จีนนี่เห็นบ่อยเนี่ยก็คือไอ้เมฆ stun นี่นะครับตัวน่ารำคาญสำหรับผมนี่ครับเอาไปไป ไปอุ้ยกระสุนก็หมดละ ไปนี้กัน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  นี้กัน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  ตุ่ม เอาไปกินโอ้ยจะตายแล้วน่ะจะตายแล้วน่ะเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง ปล่อย air strike เนี่ยดูคนนี้นี่ตื้อนั่นว่าแล้วเห็นไหมล่ะ กะแล้วเล่น air strike ต้องพอชิดกำแพงปุ๊บก็ปล่อย air strike เลย ยุคแรกๆที่เล่นจีนนะครับ air strike ผมก็เจอบ่อยครับแต่ช่วงหลังๆไม่ค่อยเห็นแล้วครับ ส่วนใหญ่เขาหลักๆเขาจะเล่นอยู่2อย่างนะครับก็เมฆ stun กับท่าพุ่งนี่แหละครับเอาระเบิดไปกินเป็นไงล่ะ นี่แย่งบอสกันทุบหนึ่งทีสไลด์หนึ่งครั้ง สไลด์กลับอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อย จังหวะเข้าทางพอดี ไปไหนล่ะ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 เอาไปกินสไลด์เรียบร้อย ตึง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 ไวโอเลตกิ้งตุ๊บตุ๊บตุ๊บ เท่าที่ผมลองเล่นจริงๆผมก็เล่นหลายเกมนะครับ ช่วงพยายามเล่นไวโอเลตหลายรอบ ก็แพ้หลายรอบครับ <laughs> ต้องพัฒนาตัวละครไวโอเลตไปอีกสักระยะหนึ่งครับไปถึงจุดที่ความสามารถเพิ่มความสามารถไอความเสียหายอาวุธอ่ะ 40% แล้วถ้าใช้บาซูก้าเพิ่มถึง 60% ตัวนี้นะ เดี๋ยวจะมาลอง test อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าไวโอเลตจะดุดันขึ้นแค่ไหนนะครับ ส่วนใน PVE เนี่ยผมว่าตัวอื่นที่เรา พัฒนาไปไกลแล้วแบบเอวานี่น่าจะใช้งานได้ดีกว่านะครับณตอนนี้น่าจะยังไม่โหดนะครับ ใครที่คิดจะเอามาใช้ผมว่าลองพิจารณาตัวอื่นก่อนนะครับแล้วก็พัฒนาไวโอเลตไปอีกสักระยะหนึ่งก่อน ค่อยนำมาใช้นะครับ แล้วก็ถ้าใครมีบาซูก้า ปืนทองระดับ S นะครับ ใช้กับ Violet นี่น่าจะโอเคนะครับสไลด์หนึ่งทีสไลด์อีกครั้งหนึ่งเรียบร้อย เก็บเรียบบอสสองรอบ <laughs> กล้าเขาไม่ตาย <laughs> หนีกัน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 หนีก่อนหนีปล่อย air strike ใช่ไหมว่าแล้วกระโดดตุ้ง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 นั่นไง <sighs> จบเกม สรุปภาพรวม Violet นะครับ ก็อันนี้เป็น เครื่องประดับของ Violet นะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มค่าเจาะอยู่ประมาณ 1 หรือ 2% นะครับ อ่านไม่ชัดครับ ตัวหนังสือ จืดจางมาก แล้วก็ผมแนะนำนะครับ ถ้าต้องการเอา Violet มาใช้จริงๆควรพัฒนาความสามารถจนถึงตรงที่ผมวงแดงๆเมื่อสักครู่นะครับ ค่อยเอามาใช้งานครับ จะได้ดึงศักยภาพของ Violet ได้เต็มที่นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องเล็กๆของผมนะครับ Pang Pang gaming เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ